Breeze Power ไฟว์ in วัน ขจัดคราบเร็วไม่ต้องแช่นาน
จากสภาพอากาศที่ยังคงหนาวเย็นอย่างต่อเนื่องติดต่อกันมากว่า สี่ถึงห้า วันในช่วงนี้ทำให้ชาวบ้านในเขตพื้นที่หมู่หนึ่งบ้านวังไทรทองตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุนะครับต่างพากันนำไม้ฟืนในชุมชนมาก่อกองไฟเพื่อสร้างความอบอุ่นและนั่งล้อมวงผิงไฟคลายหนาวโดยขณะเดียวกันชาวบ้านยังถือโอกาสย่างข้าวจี่ทาไข่และกล้วยปิ้งล้อมวงกินเป็นอาหารเช้าก่อนออกไปทำงานหรือไปทำธุระในช่วงสายของแต่ละวันอีกด้วยจากการสอบถามนายสมส่วนรุ่งคำจันทร์อายุ หกสิบสอง ปีอยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบสี่ บ้านวังไทรทองหมู่ที่หนึ่งตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์บอกว่าสภาพพื้นที่ของอำเภอวังโป่งส่วนใหญ่จะมีภูเขาล้อมรอบสภาพป่าไม้อุดมสมบูรณ์ส่งผลทำให้ช่วงกลางคืนและช่วงเช้าจะมีลมหนาวพัดผ่านร่องเขาตลอดทั้งวันโดยเฉพาะช่วงนี้อุณหภูมิได้ลดลงต่ำกว่า สิบสองถึงสิบสี่ องศามาเป็นระยะเวลา สี่ถึงห้า วันแล้วส่งผลให้ในทุกตอนเช้าและตอนเย็นชาวบ้านจำเป็นต้องก่อกองไฟผิงเพื่อคลายความหนาวและสร้างความอบอุ่นให้แก่ร่างกายประกอบกับช่วงนี้เกษตรกรส่วนใหญ่ต่างเก็บเกี่ยวผลผลิตในนาข้าวแล้วเสร็จจึงพากันนำข้าวเหนียวใหม่ที่นึ่งสุกแล้วมาปั้นใส่ไม้ย่างเป็นข้าวจี่ทาไข่บางคนก็นำกล้วยน้ำว้าในสวนมาทำกล้วยปิ้งซึ่งเมื่อทำการย่างไฟอ่อนๆจนมีกลิ่นหอมและสุกดีแล้วก็จะแบ่งปันพร้อมทั้งนั่งล้อมวงรับประทานอาหารกันตามวิถีของชาวบ้านช่วยสร้างความรักความสามัคคีในชุมชนได้อีกทางหนึ่งด้วยและนอกจากนั้นยังพบว่าสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านเช่นสุนัขก็ประสบความหนาวเย็นเช่นเดียวกันโดยที่เจ้าของสุนัขก็ต่างพากันนำเสื้อผ้าเก่ามาสวมใส่ให้คลายหนาวและบางคนก็นำมานั่งผิงไฟคลายหนาวสร้างความอบอุ่นให้กับสัตว์เลี้ยงในช่วงนี้ด้วยเช่นกัน